คุณเคยเงียบ เพราะไม่อยากมีเรื่องกับใครไหม เคยไหม ที่ถูกดูถูกถูกใส่ร้ายถูกทำให้เจ็บปวด แต่คุณเลือกที่จะไม่ตอบโต้ เพราะลึกๆข้างใน คุณรู้ว่าถ้าคุณตอบโต้กลับคุณก็จะไม่ต่างอะไรกับเขา นี่ไม่ใช่ความขี้ขลาด ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่นี่คือพลังของคนที่เข้าใจธรรมะ พลังของคนที่รู้ว่ากรรมมีตาและมันทำงานเงียบๆโดยที่ไม่ต้องมีใครสั่ง ยิ่งคุณเงียบได้เขายิ่งทุกข์ เพราะสิ่งที่เขาเคยทำไว้กับคุณกำลังกัดกินใจเขาเองทีละนิด โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย ในชีวิตของคุณ เคยเงียบทั้งที่ในใจอยากตะโกนไหม เคยไหม ที่ถูกกล่าวหาทั้งที่คุณไม่ได้ทำ เคยโดนดูถูกเหยียบย่ำทั้งที่คุณให้เกียรติและหวังดีเสมอ หลายคนอาจจะบอกว่าเงียบทำไม อย่าเป็นเหยื่ออย่าอ่อนแอ แต่พระพุทธเจ้าสอนไว้เสมอว่า คนโง่ย่อมโต้ตอบด้วยวาจาแต่ผู้มีปัญญา ใช้ความสงบเป็นคำตอบ ในยุคที่ผู้คนแข่งขันกันพูดใครพูดดังกว่าก็ดูเหมือนจะชนะใครแฉก่อนก็ดูเหมือนจะถูก แต่แท้จริงแล้วคนที่เงียบอยู่ตรงกลางพายุนั้น คือคนที่เข้าใจโลกที่สุด เพราะการตอบโต้ด้วยความโกรธมีแต่จะขยายกรรมให้ลุกลาม แต่การเงียบคือการหยุดวงจรแห่งเวรกรรม ไม่ใช่เพราะยอมแพ้แต่เพราะคุณรู้ว่า ไม่มีอะไรที่กรรมจะละเว้น คนที่เคยใส่ร้ายคุณคนที่เคยทำร้ายจิตใจคุณ อาจจะหัวเราะอยู่ตอนนี้ อาจจะดูภูมิใจในสิ่งที่เขาทำ แต่ลึกๆแล้วความเงียบของคุณกำลังสะท้อนความจริงให้เขาเห็น สะท้อนให้เขารู้ว่าเขาได้ทำอะไรลงไป และเมื่อถึงเวลาสิ่งนั้นจะย้อนกลับไปหาเขาด้วยแรงของกรรมที่เขาก่อเอง คุณไม่ต้องอธิบายไม่ต้องโต้แย้งไม่ต้องพยายามให้ใครเข้าใจ เพราะธรรมชาติของกรรมจะจัดการทุกอย่างอย่างยุติธรรม คุณแค่เงียบแล้วเดินออกมาอย่างสง่างาม ในคลิปนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับเจ็ดธรรมะของความเงียบ ที่จะช่วยเยียวยาจิตใจที่เคยถูกทำร้าย ให้คุณเข้าใจว่าความเงียบไม่ใช่แค่การไม่พูด แต่คือการหยุดสร้างกรรม หยุดให้อารมณ์พาเราหลงทาง และยืนหยัดในคุณค่าของตัวเองแม้ในวันที่ไม่มีใครมองเห็น นี่คือธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนไว้กับสาวกของพระองค์ และยังใช้ได้กับเราทุกคนในวันนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดไหนของชีวิต ถ้าคุณเคยเจ็บ เคยเสียใจ เคยถูกทรยศ ขอให้คลิปนี้เป็นกำลังใจให้คุณลุกขึ้น เงียบอย่างมีพลัง และปล่อยให้กรรมทำหน้าที่ของมันเอง
One.
ความเงียบคือธรรมะที่เปล่งเสียงดังที่สุดในใจคนพาล ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายผู้คนแข่งขันกันพูดแข่งขันกันอธิบายแข่งขันกันปกป้องตัวเองหลายคนอาจเชื่อว่าคำพูดคืออาวุธเดียวที่จะปกป้องตนเองจากความเข้าใจผิดหรือการใส่ร้ายป้ายสีแต่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าสุตนิพพานังปริโยคะความนิ่งความสงบคือหนทางสู่ความหลุดพ้น เมื่อคุณเจอคนที่ใส่ร้ายคุณพูดจาดูถูกคุณหรือพยายามทำให้คุณดูแย่ในสายตาคนอื่นปฏิกิริยาแรกที่จิตอัตตาสั่งให้คุณทำคือลุกขึ้นสู้ด้วยวาจาด้วยอารมณ์หรือแม้กระทั่งด้วยการโต้กลับอย่างรุนแรงแต่นั่นแหละคือกับดักของคนพาลเขาไม่ต้องการแค่ทำร้ายคุณแต่ต้องการลากคุณลงมาอยู่ในโคลนตมของอารมณ์เดียวกับเขา พระพุทธเจ้าตรัสว่าเวรย่อมไม่ระงับด้วยเวรแต่ระงับได้ด้วยความไม่ผูกเวร สิ่งที่ดับไฟไม่ใช่ไฟอีกกองแต่คือน้ำเย็น และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมความเงียบจึงมีพลังเหนือเสียงใดๆเมื่อคุณนิ่งไม่โต้กลับไม่กระพือไม่อธิบายไม่ตอบโต้แต่เลือกสงบใจไว้อย่างมั่นคงคนที่กล่าวร้ายคุณเขาจะเริ่มเกิดคำถามในใจ ทำไมเขาไม่โกรธ ทำไมเขาไม่แก้ตัว หรือสิ่งที่เราทำมันผิดจริง และนี่คือจุดเริ่มต้นที่กรรมเริ่มกัดกินใจเขาอย่างเงียบๆเพราะความเงียบของคุณไม่ใช่ความพ่ายแพ้แต่คือธรรมะที่สะท้อนกลับเหมือนกระจกให้เขาได้เห็นความมืดในจิตใจตัวเอง คนที่มีเมตตาเมื่อเห็นคนเงียบเขาจะรู้สึกสบายใจ แต่คนที่มีจิตพยาบาทเมื่อเห็นคนเงียบเขาจะรู้สึกร้อนรุ่มยิ่งคุณเงียบมากเท่าไหร่เขายิ่งทุกข์มากเท่านั้น เพราะความเงียบของคุณไม่ได้ทำให้เขาชนะแต่มันทำให้เขาไม่มีสนามให้ลงเล่นมันทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับกรรมของตนเองที่สะสมไว้โดยไม่มีอะไรมาลดแรงกระแทก ไม่มีเสียงคุณคอยปลอบไม่มีอารมณ์คุณมาช่วยถ่วงไม่มีแม้แต่คำด่าของคุณมาทำให้เขารู้สึกว่าเขายังมีค่าอะไรอยู่ นี่แหละคือผลของกรรมที่กลับไปทำงานกับจิตของผู้ก่อกรรมโดยตรง ในหลายครั้งพระพุทธเจ้าทรงเลือกที่จะไม่ตอบต่อคำถามที่เกิดจากเจตนาไม่บริสุทธิ์เพราะทรงรู้ดีว่าคำตอบไม่ได้ช่วยให้คนพาลหยุดแต่ความสงบนิ่งต่างหากที่ทำให้เขาเงียบลงไปเอง และสุดท้ายคนที่กล่าวร้ายคุณอย่างสนุกปากก็จะรู้สึกเจ็บลึกขึ้นเรื่อยๆเพราะเขาจะเริ่มรู้สึกว่า ความเงียบของคุณไม่ใช่การยอมแต่คือกระจกที่สะท้อนว่าเขาไม่มีค่าพอจะได้รับคำพูดจากคุณ จงนิ่งให้ได้จงเงียบให้เป็นไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอแต่เพราะคุณรู้ดีว่า เสียงแห่งกรรม มันดังที่สุดในใจคนที่ทำกรรมเอง สอง คนที่ทำร้ายเราไม่ได้หนีผลกรรมไปได้แม้แต่นาทีเดียว มีหลายครั้งในชีวิตที่เรารู้สึกว่าทำไมคนที่ทำผิดถึงยังอยู่ดีมีสุข เขาทำให้เราทุกข์เขาใส่ร้ายเขาวางแผนร้ายเขาพูดเท็จทำลายชื่อเสียงเราแต่กลับยังหัวเราะได้กินได้นอนหลับใช้ชีวิตเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันเป็นความรู้สึกที่บีบคั้นบางคนจึงเลือกจะตอบโต้เพราะคิดว่าความยุติธรรมต้องเกิดขึ้นตอนนี้ เดี๋ยวนี้ แต่ในสายตาของธรรมะไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นลอยๆ ทุกการกระทำคือเมล็ดพันธุ์ของกรรมและเมล็ดทุกเมล็ดจะงอกเงยตามเวลา มันอาจไม่งอกวันนี้ อาจไม่ผลิบานพรุ่งนี้ แต่จงมั่นใจเถอะว่ามันจะไม่มีวันสูญหาย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า กรรมตามสนองผู้กระทำเสมอเหมือนเงาตามตัวย่อมหนีไม่พ้น และที่สำคัญคือกรรมบางอย่างมันไม่ต้องรอชาติหน้าไม่ต้องรอผลข้างนอกมาลงโทษ มันเริ่มลงโทษจากข้างในคือจิตใจของเขาเอง ตั้งแต่วินาทีที่เขาทำ คนที่ใส่ร้ายเราเขาต้องหลอกคนอื่นด้วยคำเท็จ แต่ลึกๆแล้วเขาต้องหลอกตัวเองให้เชื่อว่าสิ่งที่ฉันทำมันไม่ผิด การต้องคอยปั้นคำโกหกคอยทำให้ทุกอย่างดูเหมือนดีต้องคอยแสดงคอยควบคุมภาพลักษณ์ นั่นไม่ใช่ความสุขเลย มันคือกรรมเผาจิตที่ทำงานอย่างแยบยล คนบางคนยังหัวเราะอยู่ก็จริง แต่เบื้องหลังรอยยิ้มของเขาอาจมีคำถามผุดขึ้นตลอดเวลา ถ้ามีคนจับได้ล่ะ ถ้าเขาไม่ยอมเงียบอีกล่ะ ถ้าความจริงเปิดเผยขึ้นมาฉันจะกลายเป็นอะไร นี่คือเสียงของความวิตกเสียงของความกลัวเสียงของกรรมที่กัดกินจิตใจเขา ซึ่งทรมานยิ่งกว่าการถูกใครตะโกนใส่หน้า เพราะมันอยู่ลึกอยู่เงียบและอยู่กับเขาทุกวินาที และคุณไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องด่าไม่ต้องตอบไม่ต้องชี้แจง เพราะธรรมชาติมีวิธีลงโทษของมันเอง เมื่อใดที่เขาต้องอยู่กับใจตัวเองตามลำพังเมื่อนั้นกรรมจะเปล่งเสียงให้เขาได้ยินอย่างชัดเจนที่สุด จงอย่าหวั่นไหวกับความสุขจอมปลอมของเขา อย่าหวั่นไหวกับเสียงหัวเราะที่ว่างเปล่า แต่จงมั่นใจในพลังของธรรมะ เพราะแม้คุณจะเงียบไปแล้ว แต่กรรมยังพูดกับเขาอยู่ทุกวัน พูดด้วยเสียงที่ไม่มีใครได้ยินนอกจากใจของเขาเอง สาม ใจที่ไม่โต้ตอบคือสนามแห่งสติที่กรรมจะปรากฏผลได้ชัดที่สุด ในสถานการณ์ที่มีคนมากล่าวหาใส่ร้าย หรือแสดงความเกลียดชังต่อเราเราอาจรู้สึกเหมือนถูกบีบให้ต้องพูดอะไรสักอย่างต้องอธิบายต้องปกป้องตัวเองหรือแม้แต่ต้องโต้กลับเพื่อไม่ให้เขาคิดว่าเรายอม แต่ความจริงแล้วถ้าคุณตอบกลับด้วยอารมณ์คุณไม่ได้หยุดปัญหาแต่กำลังต่อเติมกรรมให้ขยายตัวออกไปเรื่อยๆโดยไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า เมื่อความโกรธเกิดขึ้นจงรู้ทันอย่าตอบสนองมันด้วยความโกรธ ความโกรธจากเขาไม่สามารถทำร้ายเราได้จริงหากเราไม่เปิดใจรับมัน แต่เมื่อคุณโต้ตอบกลับด้วยอารมณ์เหมือนกันนั่นคือคุณเปิดประตูให้กรรมใหม่เดินเข้ามา และวงจรแห่งเวรกรรมก็จะไม่มีวันจบลง แต่เมื่อคุณวางเฉยอย่างมีสตินิ่งเงียบโดยไม่ขุ่นเคืองไม่ตอบโต้ไม่ขยายปัญหานั่นไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการปิดสนามรบแล้วปล่อยให้กฎแห่งกรรมเป็นผู้พิพากษา ลองคิดดูให้ดีหากเขาทำร้ายคุณแต่คุณนิ่ง ไม่มีการตอบโต้ไม่มีคำพูดไม่มีการโกรธกลับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะไม่มีที่ไปต่อ เขาจะไม่มีตัวตนของคุณมาเป็นเชื้อเพลิงให้ความเกลียดของเขาเติบโต และเมื่อไม่มีเชื้อเพลิงสิ่งเดียวที่ยังคงอยู่คือ เขาและกรรมของเขา ซึ่งจะกัดกินใจเขาอย่างเงียบๆทีละนิด ในขณะที่คุณใช้ความเงียบเยียวยาใจตัวเอง เขาจะต้องอยู่กับความรู้สึกผิด ความคาใจ ความไม่สบายใจที่สะสมอยู่ในใจตลอดเวลา และสิ่งนี้คือผลของกรรมที่เริ่มออกดอกเงียบๆจากภายใน การนิ่งไม่ใช่แค่หยุดปาก แต่คือการหยุดใจ การไม่ตอบไม่ใช่เพราะไม่รู้สึกเจ็บปวด แต่เพราะรู้ว่าไม่มีประโยชน์ที่จะทำให้วงจรกรรมเดินซ้ำ คุณกำลังแสดงธรรมะในระดับสูง คือขันติความอดทนอดกลั้น และอุเบกขาคือวางใจอย่างเป็นกลาง ซึ่งเป็นพลังที่แม้คนพาลยังต้องสยบ เมื่อคุณหยุดตอบหยุดคิดล้างแค้นหยุดใช้คำพูดทำร้ายกลับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือกรรมที่เขาก่อจะเริ่มสะท้อนกลับหาตัวเขา ไม่มีการเบี่ยงเบน ไม่มีสิ่งใดมารองรับ เขาจะต้องยืนอยู่ท่ามกลางผลแห่งการกระทำของตัวเองลำพัง และนั่นเจ็บยิ่งกว่าการโดนต่อว่าหลายร้อยคำ เพราะใจคนเมื่อไม่มีอะไรมากวนจะได้ยินเสียงกรรมของตัวเองดังชัดที่สุด สี่ คนที่ใส่ร้ายคุณเขาไม่กลัวคุณโกรธเขากลัวคุณนิ่ง ในโลกของคนพาลคำพูดคืออาวุธ ความวุ่นวายคือชัยชนะ และอารมณ์คือสนามรบ พวกเขาอยู่ได้ด้วยการเห็นคุณปั่นป่วน เห็นคุณโกรธ เห็นคุณตอบโต้ เพราะนั่นคือสัญญาณว่าคุณกำลังอยู่ในเกมเดียวกับเขา แต่เมื่อคุณนิ่งเงียบไม่ว่าไม่สู้ไม่กระพือไม่ยอมถูกลากเข้าไปในสนามของเขา สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาสูญเสียการควบคุม เขาเริ่มรู้สึกไม่แน่ใจเริ่มหวั่นไหวเริ่มรู้สึกว่าทำไมเขาไม่ตอบสนอง และนี่แหละคือสิ่งที่ทรงพลังที่สุดในทางธรรม ความสงบที่มีพลังมากกว่าการโต้กลับ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ผู้ใดโกรธตอบต่อความโกรธผู้นั้นย่อมแพ้ แต่ผู้ใดสงบนิ่งผู้นั้นต่างหากคือผู้ชนะ นี่ไม่ใช่ชัยชนะในทางโลก แต่คือชัยชนะในทางใจ เพราะเมื่อคุณสงบคุณกำลังไม่ยอมให้จิตของคุณเป็นทาสของคำพูดของคนอื่น คุณกำลังวางใจอยู่บนฐานแห่งธรรมะไม่ใช่ฐานแห่งอารมณ์ ลองนึกภาพดูว่าคนที่พยายามกล่าวร้ายคุณวางแผน จะดึงคุณให้เสียหายคิดว่าคุณจะลุกขึ้นโวยวายร้องขอความยุติธรรมด่ากลับหรือแฉกลับ แต่คุณกลับไม่ขยับ ไม่อธิบายไม่ร้องไห้ไม่แสดงความโกรธ คุณแค่สงบนิ่งและดำรงตนอยู่ด้วยศักดิ์ศรีแห่งธรรมะ สิ่งที่เขาวางแผนไว้จึงพังทลายหมดสิ้น สิ่งที่เขาหวังว่าจะทำให้คุณเจ็บกลับสะท้อนกลับมาทำร้ายเขาเอง เพราะคนพาลไม่ได้กลัวคำว่าอย่ามายุ่งกับฉัน แต่เขากลัวการที่คุณไม่แม้แต่จะพูดกับเขาเลย นั่นคือการแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาไม่มีอิทธิพลต่อใจคุณแม้แต่นิดเดียว และนี่คือสิ่งที่ทำให้เขาทุกข์ที่สุด คุณเงียบเขาควบคุมคุณไม่ได้ คุณสงบเขาล้มเหลว คุณวางเฉยเขาต้องอยู่กับตัวเอง และเมื่อนั้นกรรมที่เขาก่อจะปรากฏผลชัดเจน เพราะความเงียบของคุณคือการตัดเขาออกจากพลังงานของคุณโดยสิ้นเชิง คุณไม่ได้หลีกหนีแต่คุณเลือกไม่เล่นบทเดียวกับเขา และในโลกของคนพาลไม่มีอะไรเจ็บไปกว่านี้อีกแล้ว ห้า ความเงียบของคุณคือบทเรียนที่กรรมจะใช้สอนเขาอย่างช้าๆแต่ลึกที่สุด มีคำพูดหนึ่งที่ว่า อย่าปล่อยให้คนที่ทำผิดได้รับบทเรียนจากการโต้ตอบของคุณ แต่จงปล่อยให้เขาได้รับบทเรียนจากกรรมที่เขาก่อ คำพูดนี้เป็นแก่นธรรมที่แท้จริงสำหรับผู้ที่เลือกใช้ความเงียบแทนอารมณ์ คนที่เคยกล่าวโทษเราใส่ร้ายเราหรือแม้แต่พยายามทำให้เราตกต่ำต่อหน้าคนอื่น เขามักคาดหวังว่าเราจะโกรธจนหน้ามืดจะออกมาตอบโต้หรือพยายามดิ้นรนให้คนอื่นเชื่อเรา แต่เมื่อคุณนิ่งเงียบไม่พูดไม่อธิบายไม่กระพือคุณกำลังทำให้เขาเริ่มเรียนรู้ว่า สิ่งที่เขาทำกำลังย้อนกลับมาสอนเขาเอง และกรรมมักทำงานเงียบๆไม่เร่งรีบไม่อึกทึกแต่ลึก ลึกถึงใจ ลึกถึงความรู้สึกผิดที่ซ่อนอยู่ข้างใน ลึกถึงความไม่สบายใจที่ยากจะอธิบาย ลึกถึงการตั้งคำถามกับตัวเองว่า ทำไมเขาไม่โกรธ เราผิดหรือเปล่า สิ่งที่ทำไปมันเกินไปไหม คำถามเหล่านี้คือบทเรียนที่ความเงียบของคุณสอนเขา โดยไม่ต้องใช้คำพูดแม้แต่คำเดียว และนั่นแหละ คือพลังของธรรมะ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ผู้ใดอดทนต่อคำหยาบต่อความโกรธต่อความอยุติธรรมได้ผู้นั้นย่อมเป็นผู้สูงส่งกว่าผู้ที่มีแต่กำลัง การที่คุณอดทนไม่โต้ตอบคือการยืนอยู่ในความสูงส่งของจิต คุณไม่ได้กำลังหนีปัญหาแต่คุณกำลังสละสิทธิ์ในการเอาคืน เพื่อให้กรรมทำหน้าที่ของมันเอง กรรมไม่ได้ลืม กรรมไม่เคยพลาด และกรรมจะทำหน้าที่ได้ดีที่สุด เมื่อคุณไม่เข้าไปขัดจังหวะด้วยอารมณ์ของตน จงเชื่อในกฎแห่งธรรมะ และจงมั่นใจว่าความเงียบของคุณไม่ได้สูญเปล่า มันกำลังทำหน้าที่เป็นบทเรียนที่ชัดเจนและทรงพลังที่สุดในชีวิตของคนที่เคยทำผิดกับคุณ เขาอาจไม่แสดงออกว่าเจ็บ แต่ลึกๆเขารู้ และกรรมรู้ หก จิตใจที่สงบนิ่งคือกระจกที่สะท้อนความชั่วของเขาให้เขาเห็นชัดยิ่งกว่าเสียงด่า มนุษย์ทุกคนมีจิตสำนึกอยู่ภายในแม้คนพาลแม้ผู้กระทำผิดแม้คนที่พยายามหลอกตัวเองว่าไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ความจริงคือจิตที่ยังไม่ตายย่อมได้ยินเสียงของความจริงแม้โลกภายนอกจะเงียบสงัดเพียงใด และความเงียบของคุณที่เต็มไปด้วยความสงบ มันจะทำหน้าที่เป็นกระจกบานใหญ่ ที่ค่อยๆสะท้อนให้เขาได้เห็นว่าสิ่งที่เขาทำมันเลวร้ายเพียงใด เมื่อคุณไม่ด่าไม่ว่าไม่โต้ คุณไม่ได้ปล่อยผ่าน แต่คุณกำลังยืนอยู่บนธรรมะ จิตคุณนิ่งเหมือนน้ำใส และในน้ำนั้นเขาจะมองเห็นใบหน้าแห่งความผิดของตัวเองได้ชัดเจนกว่าคำพูดนับพันคำ เพราะธรรมชาติของคนที่ทำผิดคือเขาต้องการเหตุผลมาหลอกตัวเอง เขาจะคิดว่าเขาทำไปเพราะคุณผิดก่อน เขาทำไปเพราะคุณไม่น่ารัก เขาทำไปเพราะคุณสู้ไม่ได้ แต่เมื่อคุณนิ่ง ไม่มีข้อแก้ตัว ไม่มีเสียงเถียง ไม่มีภาพของความโกรธใดๆ เขาจะไม่เหลือสิ่งใดมาหลอกใจตัวเองได้อีก เขาจะเริ่มสงสัยในตน และจิตที่ยังมีชีวิตอยู่ย่อมเกิดความละอายต่อบาปโดยธรรมชาติ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า หิริโอตัปปะเป็นเครื่องป้องกันโลก แปลว่าความละอายและความเกรงกลัวต่อบาปคือเกราะของผู้มีธรรมะ และคุณกำลังปลุกสิ่งนี้ขึ้นในใจเขา โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย ยิ่งคุณสงบเขายิ่งร้อน ยิ่งคุณเงียบเขายิ่งว้าวุ่น เพราะเขาไม่มีอะไรให้ใช้เป็นเกราะกำบังอีกต่อไป เขาจะต้องยืนต่อหน้าความจริงด้วยใจล้วนๆ และนั่นคือสิ่งที่คนพาลกลัวที่สุด ไม่ใช่เสียงด่าไม่ใช่การตอบโต้ แต่คือความเงียบที่สงบเย็น และเต็มไปด้วยพลังแห่งเมตตา ความเงียบที่ไม่ได้ต้องการเอาคืน แต่ยืนอยู่เหนือเวรเหนือกรรม นี่แหละคือธรรมะที่ทรงพลังที่สุด เพราะไม่ได้สอนด้วยคำพูด แต่สอนด้วยใจที่มั่นคงอยู่ในความดี เจ็ด ความเงียบของคนมีธรรมคือประตูที่ปิดตายคนพาลไม่ให้ยุ่งกับคุณได้อีกต่อไป เมื่อคุณเลือกจะเงียบโดยไม่ใช่เงียบเพราะกลัวไม่ใช่เงียบเพราะแพ้แต่เงียบด้วยสติและธรรมะนั่นแหละคือประการที่มั่นคงที่สุด ประการที่ป้องกันไม่ให้คนพาลเข้ามาล้ำเส้นคุณได้อีก และยังเป็นการส่งสัญญาณไปถึงเขาอย่างชัดเจนว่า คุณจะไม่เล่นเกมใดๆที่เกิดจากความชั่วของเขาอีกต่อไป ในโลกธรรมดาคนที่เงียบอาจถูกมองว่าอ่อนแอ แต่ในทางธรรมคนที่เงียบอย่างสงบคือผู้ที่มีพลังสูงสุด เพราะเขาสามารถควบคุมใจได้เหนือกว่าใครทั้งหมด คนที่เอาชนะศัตรูได้ยังไม่ใช่ยอดคน แต่คนที่เอาชนะตัวเองได้นั่นคือยอดคนอย่างแท้จริง ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ผู้ชนะคนอื่นนับพันครั้ง ยังไม่ประเสริฐเท่าชนะใจตนเองครั้งเดียว และเมื่อคุณชนะใจตัวเองได้ ไม่หลงไปกับการตอบโต้ ไม่หลงไปกับคำดูถูก ไม่หลงไปกับแผนการชั่ว คุณก็จะเป็นคนที่สูงกว่า โดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว และสิ่งที่ตามมาคือคนพาลจะรู้สึกเหมือนถูกตัดขาดจากพลังของคุณ เขาไม่สามารถล้ำเส้นคุณได้อีก เขาไม่สามารถทำให้คุณปั่นป่วนได้อีก เขาไม่สามารถทำร้ายคุณได้อีกเลยแม้จะพยายามมากแค่ไหนก็ตาม และยิ่งนานวัน เขาจะยิ่งรู้สึกโดดเดี่ยวและไร้อำนาจ เพราะไม่มีสนามให้เขาเล่น ไม่มีปฏิกิริยาให้เขาเกาะ ไม่มีคำพูดให้เขาใช้โจมตีกลับ เหลือเพียงตัวเขาเองกับผลกรรมที่เขาเคยก่อไว้ นี่แหละคือความยิ่งใหญ่ของธรรมะที่แท้จริง ไม่ต้องใช้กำลังไม่ต้องใช้คำพูดไม่ต้องแก้แค้น แค่คุณวางเฉยในความสงบมีใจที่ตั้งอยู่ในความดี ธรรมชาติก็จะเป็นผู้จัดการความยุติธรรมให้ทุกสิ่งทุกอย่าง และเมื่อวันนั้นมาถึง คุณไม่ต้องยินดีปรีดาไม่ต้องสะใจไม่ต้องย่ำยีเขา แต่คุณจะยืนอยู่ในฐานะของผู้ที่พ้นแล้ว พ้นจากความพยาบาทพ้นจากความทุกข์และพ้นจากวังวนของกรรม จงภูมิใจในความเงียบที่สงบนั้น เพราะมันคือการแสดงธรรมอันยิ่งใหญ่ ที่แม้ไม่ได้เปล่งเสียงแต่ก็สะเทือนถึงใจผู้ที่ก่อกรรมโดยแท้ แปด ความเงียบที่ตั้งอยู่บนธรรมะคือเกราะคุ้มกันกรรมใหม่ไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำ ในชีวิตคนเราไม่ใช่แค่การป้องกันตัวจากศัตรูภายนอกเท่านั้นที่สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคือการป้องกันไม่ให้ตนเองสร้างกรรมใหม่ซ้ำ และหนึ่งในหนทางที่ดีที่สุดคือการเงียบให้เป็นเย็นให้พอและวางใจให้นิ่ง ในยามที่คุณถูกกระทบถูกกล่าวหาถูกใส่ร้ายถูกทำร้ายทั้งกายวาจาหรือแม้แต่ทางสังคม ธรรมชาติของมนุษย์จะผลักดันให้เกิดอารมณ์ คุณอาจอยากอธิบายอยากปกป้องอยากตอบโต้ อยากล้างแค้น แต่จงรู้ไว้ว่า ทุกการตอบกลับที่เกิดจากอารมณ์ คือประตูที่เปิดให้กรรมใหม่เดินเข้ามา พระพุทธองค์ตรัสชัดว่า จิตที่ถูกยั่วแล้วยังห้ามได้ ผู้นั้นชื่อว่าเป็นนักรบผู้กล้า คนที่เงียบได้ในเวลาที่ควรเงียบสงบได้ในเวลาที่ใครๆก็อยากปะตุ คือผู้ที่กำลังสร้างกรรมดีจากใจที่มั่นคง ความเงียบของคุณไม่เพียงแต่ส่งผลไปถึงผู้ที่เคยทำร้ายคุณ แต่ยังทำหน้าที่เป็นเกราะคุ้มกันไม่ให้คุณตกเป็นเหยื่อของกรรมใหม่ที่เกิดจากการใช้อารมณ์ไม่เป็น ลองสังเกตดูให้ดี คนจำนวนมากตกอยู่ในวังวนของความขัดแย้งไม่รู้จบ เพราะไม่ยอมเงียบ ไม่ยอมวาง ไม่ยอมปล่อย ความเงียบจึงเป็นดั่งกำแพงที่กั้นไม่ให้กรรมใหม่ถูกสร้างขึ้น และยังเป็นเครื่องเตือนใจให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมาทบทวนว่าควรหรือไม่ควร พูดหรือไม่พูดตอบหรือไม่ตอบ เมื่อคุณเงียบไม่ใช่คุณยอม แต่คุณกำลังบอกกับโลกว่า ฉันเลือกไม่เดินซ้ำรอยทางกรรมที่คนอื่นสร้างไว้ คุณเลือกหยุดไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะคุณกล้าพอที่จะปล่อยวาง และจงเชื่อเถิดว่า เมื่อคุณไม่ขยายเวรความสงบในจิตจะเริ่มงอกเงยเป็นความสุขที่มั่นคง และความสุขนั้นไม่มีใครเอาไปจากคุณได้ แม้แต่คนที่เคยพยายามทำลายคุณมากที่สุดก็ตาม เก้า ความเงียบคือพลังแห่งเมตตาไม่ใช่ความอ่อนแอ ในสังคมที่เสียงดังมักกลบความจริง และคำพูดที่มากมายกลายเป็นเครื่องมือของการทำร้ายการตอบโต้อย่างเงียบสงบกลับเป็นอาวุธอันทรงพลังของผู้มีธรรมะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระสูตรหลายแห่งว่าการสงบระงับคือหนทางแห่งปัญญา เพราะความเงียบไม่ใช่ความกลัวแต่คือการควบคุมตนไม่ทำให้ตนต้องสร้างกรรมเพิ่มไม่เติมไฟให้ลุกลามใหญ่โต เมื่อมีคนทำร้ายพูดให้ร้ายป้ายความผิดหรือดูหมิ่นเหยียดหยามเราสัญชาตญาณของคนธรรมดามักจะตอบโต้แต่สำหรับผู้ฝึกจิตผู้เข้าใจธรรมะย่อมรู้ว่าการตอบโต้มิใช่หนทางของผู้มีปัญญาแต่คือกับดักของเวรกรรม เราเงียบไม่ใช่เพราะเราแพ้ เราเงียบเพราะเราไม่อยากชนะด้วยการทำลายอีกฝ่าย เราเงียบเพราะเราเห็นใจเขาว่าเขากำลังก่อกรรมและกรรมเหล่านั้นจะย้อนมาทำร้ายเขาเองในเวลาที่เขาไม่ทันตั้งตัว ธรรมชาติของกรรมคือเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันจะฝังอยู่ในจิต ยิ่งใครทำร้ายผู้อื่นด้วยใจที่แรงยิ่งจิตของเขาจะถูกสั่นสะเทือนอยู่ภายใน แม้ภายนอกจะดูปกติร่าเริงหรือมั่นใจเพียงใดแต่ภายในจิตของเขาจะไม่มีวันสงบเพราะความผิดที่เขาก่อไว้กับผู้อื่นจะทำหน้าที่เหมือนน้ำกรดกัดกินหัวใจเขาเอง คุณไม่ต้องสาปแช่งเขาให้เป็นทุกข์ คุณไม่ต้องออกมาแฉให้โลกรู้ว่าเขาเลวแค่ไหน แค่คุณเงียบแล้วเดินออกมาอย่างสง่างามปล่อยให้ธรรมชาติของกรรมทำหน้าที่ของมัน เพราะในความเงียบของคุณมันคือกระจกที่สะท้อนให้เขาเห็นสิ่งที่เขาได้ทำ และในวันหนึ่ง เมื่อจิตเขานิ่งพอเขาจะเจ็บปวด เจ็บปวดจากสิ่งที่เขาได้เคยทำกับคุณ ดังคำพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในธรรมบท ว่า บุคคลใดทำกรรมไม่ดีไว้แม้หลบหนีไปสุดฟ้าก็ไม่พ้นกรรม บุคคลใดทำกรรมดีไว้แม้อยู่เงียบเงียบกรรมดีก็ส่งผลให้เขาเจริญ จงใช้ความเงียบเป็นพลัง ไม่ใช่เพื่อให้เขาทุกข์ แต่เพื่อรักษาจิตของคุณให้พ้นจากวงจรเวรกรรม เพราะถ้าคุณตอบโต้กลับคุณก็จะกลายเป็นผู้สร้างกรรมเช่นเดียวกับเขา จงเลือกที่จะเงียบ เพราะความเงียบนั้นสูงกว่าเสียงตะโกน และคนที่ยืนอยู่บนความสงบย่อมสง่างามกว่า แม้จะไม่มีใครปรบมือให้แต่ในใจคุณจะรู้สึกได้ว่าคุณทำถูก ชีวิตคนเราจะผ่านอะไรมากมายทั้งสิ่งดีและสิ่งร้าย บางครั้งเราโดนทำร้ายโดยคนที่เราไม่คาดคิด บางครั้งเราเสียใจกับคนที่เรารักและเคยไว้ใจ และหลายครั้ง เรารู้สึกหมดศรัทธาในความดี เพราะความดีที่เรามีไม่เคยได้รับการเห็นค่า แต่ขอให้คุณจำไว้ว่า ความดีที่คุณทำไม่เคยสูญเปล่า เพียงแค่มันอาจไม่ส่งผลทันทีอาจไม่เปล่งแสงในสายตาคนอื่น แต่มันค่อยๆหล่อหลอมจิตใจคุณให้เข้มแข็งยิ่งใหญ่และมั่นคง ในขณะที่คนที่เลือกทำร้ายกำลังสะสมความทุกข์ที่เขาเองก็หนีไม่พ้น คนที่ก่อกรรมไว้กับคุณเขาอาจลืมสิ่งที่เขาทำ แต่จิตเขาจะไม่ลืม เพราะจิตนั้นเป็นพยานของทุกการกระทำ และมันจะย้ำเตือนเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าเขาเคยทำร้ายใครไว้ ยิ่งคุณเงียบเขายิ่งได้ยินเสียงในใจตัวเองดังขึ้น เสียงของความละอายเสียงของความผิดเสียงของผลกรรมที่เขาแบกไว้ คุณไม่ต้องเป็นคนไปลงโทษ เพราะทุกสิ่งในชีวิตนี้มีระบบที่ยุติธรรมกว่าศาลโลกนั่นคือกรรม กรรมจะคืนทุกสิ่งให้เขารับรู้สิ่งที่เขาเคยทำกับคุณ ในแบบที่เจ็บปวดที่สุดคือเจ็บจากภายในจิตใจตัวเอง แล้วคุณล่ะ คุณจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ตอบโต้เขาให้พังไปพร้อมกัน หรือคุณจะเลือกสงบนิ่งและปล่อยเขาให้พ่ายแพ้ด้วยมือของกรรมที่เขาก่อ การเงียบไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการเลือกไม่ต่อสู้ในสนามที่มีแต่ความทุกข์ คือการถอยอย่างมีศักดิ์ศรีไม่ใช่ถอยอย่างผู้พ่ายแพ้ คือการรู้ว่า คุณไม่ต้องอธิบายตัวเองให้ใครเข้าใจ เพราะคนที่มองไม่เห็นคุณค่า ย่อมไม่คู่ควรกับพลังใจของคุณเลยแม้แต่น้อย เงียบให้สง่างาม ถอยให้สมศักดิ์ศักดิ์ศรี ให้อภัยโดยไม่จำเป็นต้องกลับไปอยู่ตรงเดิม และปล่อยให้เขาเจอกับผลกรรมของเขาเอง จงจดจำไว้เสมอว่า คนที่สงบที่สุดคือคนที่ชนะโดยไม่ต้องออกแรง และคนที่ไม่ต้องการให้ใครเจ็บ คือนักรบที่แข็งแกร่งที่สุด คุณคือคนแบบนั้น คนที่แม้จะเคยเจ็บเคยพังเคยถูกรังแก แต่วันนี้คุณเลือกเงียบ ไม่ใช่เพราะคุณหมดแรง แต่เพราะคุณเติบโตจนไม่จำเป็นต้องชนะใครอีกแล้ว ขอบคุณที่รับฟังจนจบ ขอให้ธรรมะในวันนี้เป็นแสงสว่างนำทางจิตใจของคุณ ให้คุณเดินต่ออย่างเข้มแข็งเงียบสงบ และปล่อยให้กรรมทำหน้าที่ของมันอย่างยุติธรรมที่สุด แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า จงเงียบอย่างผู้มีธรรมะในหัวใจ สวัสดีครับ